มาทำความรู้จักฉางอันแบรนด์รถยนต์จีนอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปี หลังเลือกไทยเป็นฐานการผลิตรถ อี วี ส่งออกขายทั่วโลก การเข้ามาของฉางอันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือรถ อี วี ในประเทศไทยอย่างไรบ้าง ยังไม่มีใครตอบได้ ท่ามกลางการรอคอยของแฟนๆฉางอันออโต้ไทยแลนด์ถึงรุ่นฉางอันและราคาที่เปิดขายในประเทศไทยเร็วๆนี้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Deepal เอส แอล ศูนย์สาม และ เอส เจ็ด แต่นับเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองอย่างมากหลังฉางอัน ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ยักษ์ใหญ่ที่สุดในกลุ่มยานยนต์ของจีน ตัดสินใจเลือกไทยเป็นฐานการผลิต อี วี เพื่อตั้งเป้าส่งออกไปทั่วโลก ผ่านการลงทุนมากกว่า เก้าจุดแปด พันล้านบาท ข้อมูลจากสำนักงานการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ เผยว่า การเข้ามาการลงทุนเพิ่มมากขึ้นของนักลงทุนจีนที่ล่าสุด ได้เบียดแซงนักลงทุนสัญชาติญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น สะท้อนภาพจีนกำลังให้ความสำคัญเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของไทยที่มีผลต่อการเติบโตของธุรกิจต่างๆ โดยเฉพาะการเข้ามาการลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ารถ อี วี ซึ่งคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีมูลค่าการลงทุนในกลุ่มดังกล่าวมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท สำหรับบริษัทฉางอันออโตโมบิลผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ของจีน ได้ประเดิมยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนเฟสแรกมูลค่ากว่า แปดพันแปดร้อย ล้านบาท เพื่อจัดตั้งฐานการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวา ประวัติฉางอันผู้ผลิตรถรายใหญ่ของจีน โดยฉางอันเป็นแบรนด์รถยนต์จีนที่ก่อตั้งมาแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปี และเป็นผู้นำเริ่มแรกในอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งมีประสบการณ์ผลิตและพัฒนารถยนต์หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารไปจนถึงรถบรรทุกเชิงพาณิชย์ ในภาษาจีนฉางแปลว่ายาวนานและอันแปลว่าความปลอดภัย เมื่อนำคำมาต่อกันฉางอันจึงมีความหมายว่าความปลอดภัยอย่างยาวนาน โดยตั้งความหวังว่าจะนำความปลอดภัยและความสุขมาสู่ทุกคน ฉางอันได้ผลิตรถยนต์รุ่นแรกในปี สองพันสอง ซึ่งต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริษัทได้จับมือกับ ซูซูกิ ฟอร์ด มาสด้า ทำให้ฉางอันได้รับเทคโนโลยีจนสามารถผลิตรถยนต์รุ่นต่างๆ ได้แก่ ซูซูกิ สวิฟต์ ฟอร์ด โฟกัส และ มาสด้า สอง เพื่อขายในตลาดในประเทศตัวเอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัทประกาศว่าจะผลิตและจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะยุติการผลิตและจำหน่ายรถยนต์แบบเผาไหม้เชื้อเพลิงรวมถึงรถไฮบริด ซึ่งในทุกๆวันจะมีผู้ซื้อรถยนต์ฉางอันกว่า แปดพันห้าร้อย คันทุกวัน โดยมีศูนย์บริการและการขายทั่วโลกกว่า หกพัน แห่งใน หกสิบ ประเทศ รวมถึงทีมงานมืออาชีพกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน สำหรับโรงงานผลิตรถยนต์ อี วี ในประเทศไทยนั้น ทั้งนี้เส้นทางการลงทุนครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่นอกประเทศจีน โดยเลือกปักหมุดสร้างโรงงานผลิตรถไฟฟ้าในประเทศไทยนั้น จะผลิตรถไฟฟ้า อี วี และผลิตแบตเตอรี่เพื่อส่งออกขายอาเซียน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อังกฤษ และแอฟริกาใต้ โดยฉางอันได้รับการอนุมัติการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ ด้วยกำลังผลิต หนึ่งแสน คันต่อปีในระยะแรก และจะเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นเป็น สองแสน คันต่อปีในระยะที่สอง เพื่อเป็นฐานการผลิตรถพวงมาลัยขวาส่งออกขายทั่วโลก ทั้งนี้ บี โอ ไอ ประเมินว่าการลงทุนในประเทศไทยของฉางอันแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในตลาดรถยนต์และบรรยากาศการลงทุนของเมืองไทย อีกทั้งยังเป็นการประกาศที่ชัดเจนว่า ไทยมีโอกาสเติบโตและเป็นศูนย์กลางในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียนที่สำคัญ นี่จึงเป็นเรื่องที่น่าติดตามจากการเข้ามาของฉางอันกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทย และการยกระดับการผลิตของประเทศ